สวัสดีค่ะ พบกับ FinSeries กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่มีซีรีส์ฟินๆ มาให้รับชมกันแบบจุใจ ก่อนจะไปฟินขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มาฟังและสปอยซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเรื่อง Almost Famous ไม่ไกลเกินฝัน เรื่องราวความรักของสาวน้อยสุดน่ารักจิตใจดี เฉิงหมิง ผู้ที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงละครเพลง นางเอกของเรื่อง เธอที่อยากทำความฝันให้เป็นจริง เธอจึงแอบแม่ของเธอไปสอบเข้าคณะศิลป์ มหาวิทยาลัยชั้นนำในจีน ในขณะที่เธอกำลังวิ่งหนีกล้องของนักข่าว ที่มาทำข่าวซุปตาเขาไปหลบในห้องน้ำ ก็ทำให้เธอได้พบกับโย่จือฉี พระเอกของเรื่อง ศิลปินไอดอลหนุ่มสุดหล่อที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เขาที่มาสอบเข้าคณะศิลป์เช่นกัน แต่กลับต้องวิ่งหนีเหล่าแฟนคลับเข้ามาหลบในห้องน้ำหญิงซะงั้น เขาที่คิดว่าเธอเป็นแฟนคลับที่ตามมา ส่วนเธอก็คิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิตทำให้ทั้งคู่ไม่ถูกชะตากันตั้งแต่แรก แต่เมื่อได้เรียนด้วยกัน ความใกล้ชิดก็ทำให้พวกเขาได้รู้จักและผูกพันกันมากขึ้น พวกเขาไม่เคยไว้ใจใคร แต่ความรักและความเข้าใจของเธอทำให้เขาผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนั้น จะสนุกสุดฟินขนาดไหน ไปรับชมเราสปอยกันได้เลยค่ะ เฉิงหมิง นางเอกของเรื่อง สาวน้อยสุดน่ารักจิตใจดี เธอที่มีความสามารถในการร้องเพลง ความฝันของเธอคืออยากเป็นนักแสดงละครเพลงบนเวทีใหญ่ ส่วนนี้ก็คือโยจือฉี ศิลปินไอดอลหนุ่มสุดหล่อ โด่งดังที่สุดในตอนนี้ พระเอกของเรื่อง ชายหนุ่มผู้ที่มั่นใจและหลงตัวเองสุดๆ เพราะเขาเข้าวงการและมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้เขามีความสามารถหลากหลายอย่าง แต่เขาเป็นโรคกลัวความมืดเอามากๆ จากการที่มีปมในใจตั้งแต่ยังเด็ก นางเอกที่ถึงเวลาสอบเข้ามหาลัย เธอที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงละครเพลงบนเวทีใหญ่ แม้ว่าแม่ของเธอจะห้ามและไม่เห็นด้วย แต่เธอก็ตัดสินใจขอเลือกเดินตามความฝันสักครั้งหนึ่งในชีวิต เธอจึงแอบหนีแม่ของเธอมาสอบเข้าคณะศิลป์ มหาวิทยาลัยชิงหยู มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านการแสดง ในขณะที่เธอกำลังเดินหาห้องสอบอยู่นั้น จู่ๆนักข่าวที่ตามมาทำข่าวของพระเอกที่จะมาสอบที่นี่ ก็คิดว่าเธอเป็นแฟนคลับของพระเอก ก็วิ่งเข้ามาจะสัมภาษณ์เธอซะงั้น เธอที่กลัวแม่จะเห็นเธอจากข่าว ก็วิ่งหนีกล้องเข้ามาหลบในห้องน้ำซะเลย ทันใดนั้น พระเอกก็โผล่มาจากด้านหลังมาปิดปากเธอเอาไว้ ไม่ให้เธอส่งเสียงดัง เมื่อเธอเห็นว่าเป็นไอดอลสุดฮอต เธอก็ตกใจหน้าเหวอไปเลย เขาที่มาสอบเข้าคณะศิลป์เหมือนกัน แต่กลับเจอแฟนคลับมารุมเต็มไปหมด จนต้องวิ่งหนีมาหลบอยู่ในห้องน้ำหญิงโดยไม่รู้ตัว เขาที่เห็นเธอก็คิดว่าเธอเป็นแฟนคลับที่ตามเข้ามา เพราะเขาเห็นพวงกุญแจตัวการ์ตูนรูปเขาห้อยอยู่ที่กระเป๋าของเธอ เขาที่หลงตัวเอง จู่ๆก็ดึงพวงกุญแจของเธอออกมา แล้วก็เอาไปเขียนลายเซ็นให้ซะงั้น โดยที่เธอไม่ได้อยากได้เลยสักนิด เขาให้ลายเซ็นกับเธอ เพื่อแลกกับการที่เธอต้องเก็บเรื่องที่เจอเขาในห้องน้ำหญิงไว้เป็นความลับ พูดจบเขาก็เดินออกไปหน้าตาเฉยทำเอาเธอก็งงวันนี้มันอีหยังวะ ในระหว่างที่เธอรอสอบการแสดงอยู่หน้าห้องทันใดนั้นเขาก็โผล่มา เธอที่ไม่คิดว่าจะเจอกับเขาอีกก็ตกใจ อยากจะหายตัวไปซะตอนนี้เลย เมื่อได้เจอกับเธออีกครั้ง เขาก็ได้รู้ว่าเธอมาสอบเข้าคณะศิลป์ เพราะเธอมีความฝันอยากที่จะแสดงบนเวทีใหญ่ ไม่ได้เป็นแฟนคลับและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยสักนิด ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าห้องสอบ จู่ๆแม่ของเธอที่เห็นเธอจากข่าว ก็รีบมาตามตัวเธอกลับบ้านซะงั้นทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันเสียงดัง จนศาสตราจารย์หลี่ต้องออกมาช่วยคุย และในที่สุดแม่ของเธอก็ยอมให้เธอได้ลองสอบดูจนได้ เธอเลือกร้องเพลงเป็นการแสดงของเธอในวันนี้ และเพลงที่เธอร้องก็ทำให้ทุกคนตกตะลึง รวมทั้งพระเอกที่ยืนฟังอยู่ด้วย เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายกับเขามาก และแล้วในที่สุดนางเอกก็สอบติด และได้เรียนคณะศิลป์ตามที่เธอต้องการ โดยที่แม่ของเธอยอมเปิดทางให้ เมื่อถึงวันเปิดเทอม เธอก็ตื่นเต้นดีใจสุดๆ เธอมาร่วมพิธีเปิดพร้อมกับเพื่อนใหม่ร่วมห้องของเธอ นั่นคือเอมมี่ ซูซือหวิน และฟางย่าลี่ ส่วนพระเอกที่มัวแต่ขนกระเป๋าซุปตาเข้าห้อง ก็ไปร่วมพิธีเปิดไม่ทันซะงั้น เมื่อถึงคาบวิชาทหารก่อนเปิดเรียน พระเอกที่ไม่เข้าร่วมพิธีเปิดก็ถูกทำโทษ ให้ไปทำความสะอาดห้องเก็บของ ในระหว่างการฝึก จู่ๆอาจารย์ก็ให้นางเอกไปตามดูพระเอกซะงั้น เมื่อเขาและเธอได้เห็นหน้ากัน ก็เถียงกันขึ้นมาซะอีกแล้ว เธอถือว่าเขาโรคจิตจากเรื่องห้องน้ำหญิงในวันนั้น ทำเอาเขาก็ไม่อยากได้ยิน รีบเดินเข้ามาห้ามเธอ ทำให้เธอต้องถอยหนี จนเสียหลักหงายหลังลงไป ทันใดนั้น เธอก็คว้าเสื้อของเขาเอาไว้ได้ จนเสื้อขาดหลุดติดมือเธอมาซะอย่างนั้น ทำเอาทั้งคู่ก็ตกใจหน้าตาตื่น แต่ได้เว่ยเฟิงรุ่นพี่ในคณะมาช่วยแยกทั้งคู่ออกจากกัน วันต่อมาในการฝึกวิชาทหาร ในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งพักอยู่นั้น จู่ๆก็มีเพื่อนผู้ชายเข้ามาขอเบอร์วีแชทของนางเอก เขาที่เห็นเธอกลัว จู่ๆเขาก็คิดจะแก้แค้นให้กับเธอ โดยการไปถ่ายรูปกับเพื่อนผู้ชายคนนั้น แล้วโพสต์ลงโซเชียล จนเพื่อนถูกแฟนคลับของพระเอกเข้ามาต่อว่าเต็มไปหมด และเมื่อนางเอกได้เห็นรูป และได้รู้ว่าเพื่อนคนนั้นจะนัดพระเอกไปล้างแค้นที่ห้องเก็บของ เธอก็รีบเข้าไปหาเขาที่ห้องเก็บของทันที แต่แล้วเขาและเธอก็เสียท่า ถูกพวกนั้นขังไว้ในห้องเก็บของจนได้ ในขณะที่พวกเขากำลังร้องเรียกให้คนช่วยอยู่นั้น จู่ๆไฟในห้องเก็บของก็ติดติดดับดับๆขึ้นมา เขาที่กลัวความมืดก็ทรุดลงไปนั่งตัวสั่นอยู่ที่มุมห้อง จนเธอที่เห็นก็แปลกใจ และถามเขาออกไป คุณกลัวความมืดหรอ แต่เขาที่ไม่อยากให้ใครรู้จุดอ่อน ก็รีบทำเป็นเข้มแข็งขึ้นมาซะอย่างนั้น และบอกว่าไม่ได้กลัว เธอจึงพิสูจน์โดยการจะเข้าไปปิดไฟ แต่เขาก็เข้ามาขวางเธอเอาไว้ซะก่อน และเพื่อไม่ให้เธอดิ้นไปไหน เขาจึงเอาตัวเธอมากอดไว้ซะเลย แต่แล้วทันใดนั้น ไฟก็ดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างมืดสนิททำให้เขาหายใจไม่ออกและหมดสติล้มลงไป ทำเอาเธอก็ตกใจสุดๆ ในที่สุดเว่ยเฟิงรุ่นพี่ในมหาลัยก็ตามมาช่วยพวกเขาออกจากห้องเก็บของ แล้วพาพระเอกมาห้องพยาบาลได้ทัน พระเอกที่ฟื้นขึ้นมาได้ยินเว่ยเฟิงและนางเอกคุยกัน ก็ทำให้เขาได้รู้ว่าที่เธอตามเขาไป เพราะเธอเป็นห่วงเขานั่นเอง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ เขาก็รีบขัดจังหวะขึ้นมาซะงั้น เพราะเขากลัวว่าเธอจะบอกเว่ยเฟิงว่าที่เขาหมดสติเพราะกลัวความมืด และเมื่อได้อยู่กันสองคน เขาก็ขอร้องให้เธอเก็บเรื่องที่เขากลัวความมืดไว้เป็นความลับ การอยู่ห้องพยาบาลทำให้เขาและเธอได้เข้าฝึกทหารช้า จนถูกทำโทษให้วิ่งรอบสนามคนละ5 รอบ เพราะต่างคนก็ต่างยอมรับผิดไว้เอง เพื่อช่วยอีกฝ่ายซะงั้น เขาที่ไม่อยากให้เธอต้องวิ่งก็ยอมรับโทษแทนเธอ โดยวิ่งไป10 รอบ ส่วนเธอโดนยืนกลางแดด1 ชั่วโมง เมื่อครบเวลา ในขณะที่เธอกำลังนั่งพักดื่มน้ำอยู่กับเอมี่และเว่ยเฟิง จู่ๆ เขาก็เดินเข้ามาฉวยน้ำดื่มจากมือของเธอไปกินเองซะงั้น ไม่หนำซ้ำยังยื่นให้เธอกินด้วยกันหน้าตาเฉย จนเธอก็ถึงกับงง ว่าแล้วเขาก็ลากเธอออกมาเพื่อให้เธอยืนยันสัญญาอีกครั้ง ว่าจะไม่บอกความลับของเขากับใคร วันต่อมาคลิปวิดีโอที่เว่ยเฟิงอุ้มพระเอกออกมาจากห้องเก็บของ ก็ถูกเผยแพร่ลงโซเชียล จนทำให้เขาต้องเดือดร้อนซะแล้ว ในขณะที่พระเอกกำลังเครียดกับข่าว กับการถูกกดดันจากเอเจนซี่ และยังสับสนว่าใครเป็นคนถ่ายคลิป เขาก็บังเอิญมาเจอนางเอกและเว่ยเฟิงที่ออกมาจากห้องเก็บของด้วยกัน มิหนำซ้ำเขายังได้ยินที่เธอบอกกับเว่ยเฟิง ว่าเธอกับเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษ จู่ๆเขาก็หัวเราะขึ้นมาซะงั้น เดินเข้ามาพูดจาไม่ดีกับเธอ และยังสงสัยว่าทั้งคู่เป็นคนปล่อยคลิปอีกต่างหาก แต่เธอที่ต้องการมาหาหลักฐานเพื่อช่วยเขา กลับถูกเขาเข้าใจผิดซะแล้ว ทันใดนั้นศาสตราจารย์หลี่ก็เรียกพวกเขาไปพบ ทำให้เขาได้เห็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ศาสตราจารย์หลี่เอามาให้ดู ว่าคนที่ถ่ายคลิปก็คือติงตงตงและชูซือหวินนั่นเอง และเป็นจางอี้หยางที่เผลอกดโฆษณาที่เป็นไวรัลทำให้คลิปหลุดออกไปโดยไม่รู้ตัวซะงั้น เมื่อได้รู้ความจริง เขาก็โล่งใจ และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกเขาเข้าใจความเป็นดาราของพระเอก เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้ว พวกเขาก็สัญญาว่าจะช่วยปกป้องพระเอกไปด้วยกัน แต่นางเอกที่ยังคงโกรธพระเอกอยู่ ที่เขาไม่ได้รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาใส่ร้ายและพูดไม่ดีกับเธอ มิหนำซ้ำยังไม่มีแม้แต่คำขอโทษให้กับเธออีกด้วย เธอที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเขา แต่เขาไม่เคยไว้ใจและเชื่อใจเธอเลย เมื่อเขาได้ยินเธอพูดแบบนี้ก็ถึงกับอึ้ง แถมยังเก็บไปคิดจนนอนไม่หลับทั้งคืนซะอย่างนั้น วันต่อมาในคลาสเรียนการแสดง เธอที่ต้องแสดงคู่กับเขา ด้วยความที่เธอยังโกรธเขาอยู่ ก็ทำให้เธอเล่นออกมาไม่ได้ จนเธอถูกทำโทษให้ไปขายดอกไม้50ดอกบนถนน ในขณะที่เธอกำลังเดินขายดอกไม้อยู่นั้น เขาที่คุยงานอยู่ได้เห็นเธอเข้า ว่าแล้วเขาก็รีบเดินเข้ามาหาเธอทันที แต่เธอกลับไม่สนใจเขาเลยสักนิด เขาที่อยากง้อเธอจึงบอกกับเธอไป ว่าเขามีไอเดียที่จะทำให้เธอขายดอกไม้ได้หมด เธอที่อยากรู้ก็ขยับเข้าไปใกล้เขา และทันใดนั้น เขาก็ก้มลงมาข้างหูของเธอ และบอกเธอว่าฉันขอโทษ ทำเอาเธอก็ยืนอึ้งใจสั่นเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าจะได้ยินคำนั้นออกจากปากของเขา แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ซึ้งกับคำขอโทษของเขา เขาที่บังเอิญเหลือบไปเห็นปาปารัสซี่ที่มาแอบถ่าย ก็วิ่งกระโจนไปจับตัวปาปารัสซี่ จนดอกไม้ของเธอตกกระจายไปหมดซะงั้น ว่าแล้วเธอก็ไม่รอช้า รีบวิ่งไปช่วยเขาตามจับปาปารัสซี่ด้วยกันซะเลย ในที่สุดพวกเขาก็จับตัวปาปารัสซี่ได้ โดยการช่วยกันของจางอี้หยาง ติงตงตง เอมี่ และซูซื่อหวิน ที่พวกเขาบังเอิญเดินผ่านมาเล่นแถวนั้นพอดี และก็ทำให้พวกเขาได้เจอกับเว่ยเฟิง ที่เปิดร้านขายของเล่นอยู่ตรงนั้นด้วย เว่ยเฟิงที่ชวนนางเอกเดินดูรอบๆร้าน และจะให้ตุ๊กตาที่เธอชอบกับเธอ เมื่อพระเอกที่ยืนอยู่ด้วยได้ยินแบบนั้น ก็ห่วงเธอขึ้นมา รีบเข้าไปขวางเธอไว้ทันที พร้อมกับชวนเธอกลับซะอย่างนั้น ในระหว่างที่ทั้งคู่เดินด้วยกัน จู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา ว่าเธอจะชอบเว่ยเฟิงไม่ได้ และห้ามไม่ให้เธอรับอะไรจากเว่ยเฟิง มิหนำซ้ำยังห้ามไม่ให้เธอชอบใครอีกด้วย ในตอนนี้เขาตกหลุมรักเธอเข้าซะแล้ว แต่เธอที่ไม่ทันได้คิดอะไร ก็คิดว่าเขาพูดเล่นเป็นเด็กซะอย่างนั้น วันต่อมา เธอที่ได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเอมี่ เธอก็วางแผนกับเพื่อนๆทุกคนจัดงานเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เอมี่ที่ร้านของเว่ยเฟิง โดยที่เธอมาเตรียมสถานที่และซื้อของกับเว่ยเฟิงก่อน เมื่อพระเอกที่รอถ่ายงานได้เห็นรูปที่เธอโพสต์ลงในโซเชียล มีเงาของผู้ชายอยู่ด้วย เขาก็หัวร้อนขึ้นมาซะงั้น รีบโทรหาเธอทันที และยิ่งได้รู้ว่าเธออยู่กับเว่ยเฟิง เขาที่ห่วงเธอก็ทนไม่ได้ รีบกลับไปถ่ายงานให้เสร็จเร็วที่สุด แล้วบึ่งไปหาเธอทันที พวกเขาจัดสถานที่และเตรียมงานกันเสร็จเรียบร้อย เมื่อเอมี่มาถึง พวกเขาก็เซอร์ไพรส์วันเกิดให้เอมมี่ด้วยกัน พระเอกที่เห็นเธอให้ของขวัญเป็นดอกกุหลาบกับเอมี่ จู่ๆเขาก็สะกิดเธอ และบอกกับเธอว่าเมื่อไหร่เธอจะให้ของขวัญพิเศษกับฉันบ้าง เธอบอกเขาว่าเขาได้ดอกไม้จากแฟนคลับทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วเขาก็ตอบเธอกลับไปทันทีว่านั้นไม่เหมือนกัน ฉันต้องการของขวัญจากเธอ ถามเอาเธอก็หน้าเหวอไปต่อไม่ถูกเลยทีเดียว ว่าแล้วพวกเขาก็ฉลองวันเกิดด้วยกันอย่างมีความสุข เขาที่นั่งมองเธอไม่ละสายตา แล้วจู่ๆเขาก็ถามเว่ยเฟิงออกไปตรงๆ ว่าเว่ยเฟิงชอบนางเอกหรอ และเมื่อได้รู้ว่าเว่ยเฟิงชอบเธอเหมือนกัน เขาก็ประกาศตัวเป็นเจ้าของเธอซะอย่างนั้น เขาที่หวงเธอสุดๆ และเมื่อเขาได้รู้ว่าเธอยืมเงินเว่ยเฟิงเพื่อซื้อดอกไม้ให้เอมมี่ เขาก็บอกกับเธอว่าต่อไปให้โทรหาเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เขาจะมาช่วยเธอเอง แต่เธอที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แล้วจะมาช่วยเธอได้ยังไง เขาเลยบอกเธอไปว่างั้นฉันจะอยู่กับเธอตลอดเวลา ทำเอาเธอที่ได้ยินก็ถึงกับงง ไม่หนำซ้ำเขาที่ชอบพูดว่าเธอเป็นแฟนของเขา เธอที่คิดว่าเขาหมายถึงแฟนคลับ แต่ยังไงเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ใช่แฟนคลับของเขาอยู่ดี ว่าแล้วเขาก็จ้องหน้าเธอและพูดอย่างจริงจัง ว่าเธอต้องเป็นแฟนของฉัน ทำเอาเธอที่เมาอยู่ก็หน้าเหวอ แล้วเขาก็อาสาไปส่งเธอเอง ระหว่างทางในขณะที่เธอขี่หลังเขาอยู่นั้น ความห่วงใยและความอบอุ่นของเขาทำเอาเธอเกิดใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หน้าร้อนเผาขึ้นมาซะงั้น และในคืนนี้เขาต้องพาเธอมานอนที่บ้านของเขาแทน เพราะคนดูแลหอพักจะมาตรวจทุกห้อง และพวกเขาก็กลับไปไม่ทันซะแล้ว เขาที่แบกเธอมาถึงห้องจนได้ แล้ววางเธอลงที่เตียง ในขณะที่เขากำลังจับเธอให้ลุกขึ้นนั่ง เพื่อที่เขาจะไปเอาน้ำมาให้กับเธอ เขาที่ได้มองหน้าเธอใกล้ๆ ก็ห้ามใจไม่อยู่ โน้มตัวเข้าไปจะจูบเธอ แต่แล้วทันใดนั้น เธอก็อ้วกพุ่งออกมาซะก่อน ทำเอาเขาก็ถึงกับเซ็งไปเลย เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกที่ตื่นขึ้นมาเห็นเสื้อผ้าตัวเองถูกเปลี่ยน ก็ทำเอาเธอตกใจสุดๆ ไม่ทันที่พระเอกจะได้อธิบายอะไร จู่ๆ โยโย่เอเจนซี่ของเขาก็มาหาเขาที่ห้องซะก่อน เพราะในตอนนี้เขาและเธอเป็นข่าวดังขึ้นมาซะแล้ว จากการที่เมื่อคืนเขาพาเธอกลับบ้าน ดันมีปาปารัสซี่แอบถ่ายรูปพวกเขาไว้ซะงั้น ทำให้ตอนนี้นักข่าวมารุมล้อมพวกเขาเต็มไปหมด จนไม่สามารถกลับเข้ามหาลัยได้แล้ว จากเหตุการณ์นี้ส่งผลให้พระเอกและนางเอกถูกมหาวิทยาลัยลงโทษ ถึงขั้นไล่ออกเลยทีเดียว แต่เขาที่อยากจะปกป้องเธอ เพื่อให้เธอได้เรียนต่อได้ทำตามความฝัน เขาจึงขอรับผิดไว้คนเดียว และตัดสินใจขอลาออกซะเอง ทำเอาเธอก็เสียใจและรู้สึกผิดเอามากๆ ตอนนี้แต่ละวันที่ผ่านไปของเธออยู่แบบเงียบเหงาซึมเศร้าสุดๆ เพราะเธอที่คิดถึงแต่เขา เธออยากให้เขากลับมา แล้วในวันนี้เว่ยเฟิงก็ได้มาบอกข่าวดีกับเธอ ว่าเขามีทางช่วยให้พระเอกกลับมาได้ โดยการให้พระเอกไปช่วยเหลือสังคมที่สถานสงเคราะห์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นทุกปี ด้วยชื่อเสียงของเขาจะส่งผลดีให้กับทางมหาลัย และจะสามารถทำให้เขาได้กลับมาเรียนต่อได้อีกครั้ง เมื่อเธอรู้ก็ดีใจมาก ว่าแล้วพวกเขาก็รวมพลังไปช่วยพระเอกอีกแรง วันรุ่งขึ้น นางเอกและเพื่อนๆไปสถานสงเคราะห์กันแต่เช้า เมื่อเธอได้เจอกับพระเอกอีกครั้ง ก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ แล้วพวกเขาก็ทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วยกัน พระเอกที่เล่นเปียโนและร้องเพลงให้เด็กๆฟัง แต่เป็นเพลงที่เขาตั้งใจร้องให้กับเธอ ทำเอาเธอก็ยืนฟังด้วยความปลื้มใจสุดๆ และแล้วกิจกรรมของพวกเขาก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในขณะที่พวกเขากำลังจะกลับมหาลัย พระเอกก็ดึงตัวเธอไว้ให้เดินกลับพร้อมกับเขาซะงั้น ระหว่างที่เดินด้วยกัน จู่ๆเธอก็ถามเขาว่าเราเป็นเพื่อนกันไหม เขาที่อ้ำๆอึ้งๆไป แล้วตอบเธอว่าเราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน เธอจึงถามต่อว่าเราเป็นอะไร เขาที่หน้าตาเลิ่กลั่กก็ตอบเธอไป ว่าเธอเป็นแฟนฉัน ทำเอาเธอก็เหลือบมองเขาอย่างไม่ค่อยมั่นใจ ว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่ แต่เธอที่คิดว่าเขาหมายถึงแฟนคลับซะมากกว่า ว่าแล้วเขาก็อ้อนให้เธอไปที่บ้านของเขา เพื่อทำอะไรให้เขากินซะอย่างนั้น เมื่อถึงบ้านของเขา เธอจึงต้มบะหมี่ให้กับเขา พร้อมกับนั่งคุยกัน มันทำให้เธอได้รู้จักเขาเพิ่มขึ้น และเธอที่ได้รู้ว่าในตอนเด็กเขาเคยถูกขัง ก็ทำเอาเธออดเห็นใจเขาไม่ได้ วันต่อมานางเอกที่ห่วงเรื่องการสอบร้องเพลง เธอจึงตั้งใจที่จะไปซ้อมร้องเพลง และได้ชวนเว่ยเฟิงมาเล่นเปียโนให้ ในขณะที่เธอกำลังเดินมาที่ห้องเปียโน เธอก็ได้ยินเสียงเปียโนดังออกมาถึงข้างนอก ก็รีบเดินเข้าไปดู และทันทีที่เปิดประตู เธอก็เห็นว่าเป็นพระเอกนั่งเล่นเปียโนอยู่นั่นเอง ทำเอาเธอก็ทั้งแปลกใจและดีใจที่ได้เห็นเขา แต่เมื่อเขาได้รู้ว่าเธอนัดกับเว่ยเฟิงไว้ ไม่หนำซ้ำยังคิดว่าเขาเป็นเว่ยเฟิงอีกต่างหาก ก็ทำเอาเขาหงุดหงิด น้อยใจเธอขึ้นมาซะอย่างนั้น ทันใดนั้นเว่ยเฟิงก็เดินเข้ามา พร้อมบอกข่าวดีกับเธอ เรื่องที่พระเอกไม่ต้องถูกลงโทษและได้กลับมาเรียนต่อ เธอที่ดีใจสุดๆ ก็กระโดดเข้าไปจับแขนเว่ยเฟิงซะอย่างนั้น เขาที่นั่งมองอยู่ก็เกิดอาการหัวร้อน หึงเธอขึ้นมา จนเผลอปิดเปียโนหนีบนิ้วตัวเองซะงั้น เมื่อเห็นว่าเธอเป็นห่วง เขาก็เลยถือโอกาสนี้อ้อนเธอซะเลย เดี๋ยวเจ็บแขนเดี๋ยวก็เจ็บขา ให้เธอช่วยนวดเพื่อรั้งเธอเอาไว้ แต่เมื่อเธอรู้ว่าเขาแกล้ง เธอเลยหันหลังเดินไปทันที และทันใดนั้น เขาก็คว้าแขนเธอเอาไว้ พร้อมกับดึงเธอเข้ามา เธอที่ไม่ทันตั้งตัวก็เซล้มลงไปทับตัวเขาทำให้หน้าของเขาและเธอเกือบจะชนกันซะแล้ว เมื่อตาจ้องประสานกัน ก็ทำเอาทั้งคู่ใจสั่นหวั่นไหวไปหมดแล้ว เขาที่ห่วงเธอไม่อยากให้เธอไปซ้อมกับเว่ยเฟิง ว่าแล้วเขาก็อาสาเป็นคนเล่นเปียโนให้เธอได้ซ้อมร้องเพลงซะเอง ในตอนนี้ห้องเปียโนไม่ว่างซะแล้ว เขาจึงพาเธอไปฝึกที่สตูดิโอที่บริษัทของเขา แต่ก่อนที่จะได้ใช้สตูดิโอ เขาต้องไปถ่ายงานโฆษณาซะก่อน และเขาก็ให้เธออยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา เพื่อที่เขาจะปกป้องเธอได้ ในขณะถ่ายทำจู่ๆพระเอกก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน แต่เป็นนางเอกที่เห็นว่าเขาโดนวางยาถ่ายในน้ำทำให้ช่วยพระเอกจากการโดนเรียกค่าปรับไว้ได้ เมื่อพระเอกดีขึ้น เขาก็พาเธอไปซ้อมร้องเพลงในสตูดิโอ และเพลงที่เธอร้องก็เป็นเพลงที่ฝังอยู่ในใจของเขามาตั้งแต่เด็ก เป็นเพลงที่เพิ่มพลังให้กับเขา และเขาพยายามตามหาเสียงร้องนี้มานานแล้ว เมื่อได้ยินเสียงร้องของเธอ ก็ทำเอาหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นชัดเจนขึ้นมา ทันใดนั้น เขาก็เดินเข้าไปหาเธอ พร้อมกับบรรจงจูบเธออย่างอ่อนโยน หลังจากจูบกับพระเอก ก็ทำเอาเธอจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวซะแล้ว นั่งเหม่อคิดถึงแต่เขา จนถูกเพื่อนๆแซวจนได้ ในวันนี้พระเอกกลับเข้ามหาวิทยาลัยอีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังจะเอากระเป๋าไปเก็บที่หอ จู่ๆเขาก็ได้เห็นเธอเดินถือดอกไม้ผ่านไป เขาจึงรีบตามเธอไปทันที เมื่อเธอได้เห็นเขา ก็ทำเอาเธอที่ยังเขินเรื่องจูบ ตกใจหน้าเหวอไปเลย เขาที่ออกอาการหึงสุดๆ เมื่อเห็นดอกไม้ในมือของเธอ แต่เมื่อได้รู้ว่าเป็นของเอมมี่ที่เตรียมให้ไว่เฟิงที่แข่งขันโต้วาที เขาก็ยิ้มออกมาได้ หลังจบการแข่งขัน พระเอกนางเอกเว่ยเฟิงและเอมมี่ก็มากินข้าวฉลองให้เว่ยเฟิงด้วยกัน อาการคลั่งรักของเขาก็เก็บไม่อยู่ซะแล้วทำให้เอมมี่ที่เห็นอาการแปลกๆของทั้งคู่ ก็อดที่จะแซวไม่ได้ แต่เธอที่เขินก็เอาแต่ปฏิเสธลูกเดียว จนเขาที่คันปากอยากบอกทุกคนใจจะขาด แต่ก็โดนเธอห้ามเอาไว้ซะงั้น ในขณะที่เขาและเธอเดินกลับบ้านด้วยกัน เธอที่ทนไม่ไหว ก็ถามเขาไปว่าเขาต้องการอะไร เพราะเธอที่ไม่กล้าคิดว่าดาราอย่างเขาจะมาชอบคนธรรมดาอย่างเธอได้ แต่สำหรับเขาจูบในวันนั้นสำคัญกับเขามาก แล้วเขาก็บอกกับเธอไปว่าฉันคิดว่าเราใกล้ชิดกันได้ทำเอาเธอก็หน้าตาเลิ่กลั่กไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง รีบหันหลังเดินไปซะงั้น ทันใดนั้นเขาก็ร้องเพลงบอกความในใจของเขาออกมา เธอที่ได้ยินก็ถึงกับชะงักไปทันทีทำเอาเธอที่ได้ยินก็ซึ้งใจ จนหัวใจแทบจะหยุดเต้นอยู่แล้ว ในขณะที่เธอกำลังจะตอบรับเขาออกไป จู่ๆโยโย่ก็โทรมาขัดจังหวะเขาซะงั้น เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเธอทำให้เขาต้องรีบออกไปจัดการทันที ไม่ทันได้รอฟังคำตอบของเธอซะแล้ว เมื่อโยโย่ได้รู้ว่าเสียงร้องที่พวกเขาตามหาเป็นเสียงของนางเอก เธอก็อยากได้ตัวนางเอกมาเซ็นสัญญาและทำงานที่บริษัท แต่พระเอกที่ไม่เห็นด้วย เขาห้ามไม่ให้โยโย่ยุ่งกับเธอ เพราะเขาอยากให้เธอได้ทำตามฝัน ไม่อยากให้เธอต้องขาดอิสรภาพในการใช้ชีวิตเหมือนเขา เรื่องนี้ทำให้เขาทั้งคู่เถียงกันยกใหญ่ ทำเอาเขาก็เครียดจนโรคที่เป็นกำเริบขึ้นมา และก็ถึงกับหมดสติไปทันทีในตอนนี้อาการป่วยของเขาหนักเอาการเลยทีเดียว จนหมอประจำตัวของเขาต้องออกปาก ให้เขารีบรักษาตัวกับผู้เชี่ยวชาญที่ประเทศญี่ปุ่น นี่เป็นโอกาสดี และเป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะรักษาโรคที่เป็นอยู่ให้หายได้ แต่การรักษาต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 ปี ทำเอาเขาเองก็ลังเลใจ เพราะเขาที่ห่วงทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น วันต่อมาโยโย่ได้โทรนัดให้นางเอกมาคุยเรื่องเซ็นสัญญา เธอที่รอโอกาสนี้มานาน ในขณะที่เธอกำลังจะเซ็นสัญญา จู่ๆทันใดนั้น พระเอกก็เข้ามาขวางไว้ทันที เธอที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ แม้ว่าเขาพยายามจะอธิบายเหตุผลกับเธอ แต่เธอกลับคิดว่าเขาว่าเธอไม่ดีพอที่จะเป็นศิลปินได้ซะงั้น ทำให้เธอทั้งโกรธทั้งน้อยใจสุดๆวันต่อมาในคาบเรียนการแสดง เธอที่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเธอมีความสามารถมากพอ เธอจึงเสนอตัวเข้ารับคัดเลือกบทนางเอก ในการแสดงก่อนปิดภาคเรียนซะเลย พระเอกที่รู้ว่าเธอยังโกรธ เมื่อได้โอกาส เขาก็เข้าไปอธิบายเหตุผลให้กับเธอได้ฟัง และในที่สุดก็หายโกรธและเข้าใจความหวังดีของเขา เธอตัดสินใจที่จะไม่เซ็นสัญญาตามที่เขาบอก ในการคัดเลือกตัวบทนางเอกของการแสดงรอบสุดท้ายเธอที่แสดงเข้าขากันได้ดีกับพระเอก จนทำให้เธอได้รับคัดเลือก แต่แล้วโยโย่ที่ถูกเธอปฏิเสธจะร่วมงานด้วย ก็หลอกใช้ซูซื่อหวินให้แย่งบทนางเอกของเธอมา เพื่อให้เธอผิดหวังซะงั้น นางเอกที่มุ่งมั่นตั้งใจซ้อม โดยมีซูซืออินขอไปซ้อมกับเธอด้วย เพื่อที่จะหาทางขัดขวางเธอ แต่เธอที่ซ้อมหนักสุดๆ จนซือซูอินถอดใจยอมแพ้ไปซะงั้น ไม่อยากได้บทนำแล้ว และการซ้อมหนักของเธอก็ทำให้เธอเสียงหาย เมื่อถึงวันแสดง เธอจึงไม่สามารถแสดงบทนางเอกได้ซะแล้ว ทำเอาเธอก็เสียใจมาก แต่ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา แม้ว่าเธอจะเศร้า แต่เธอก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคน โดยเฉพาะพระเอก หลังจบการแสดง นางเอกที่ตั้งใจเตรียมดอกไม้ช่อใหญ่มาให้กับเขา และตั้งใจจะมาบอกเขาว่าเธอชอบเขา และต้องการอยู่กับเขาเหมือนกัน แต่เมื่อเธอพูดออกไปแล้ว เขากลับบอกเธอว่าวันนั้นเขาดื่มมากไป ทั้งหมดเขาพูดเล่นซะงั้น และขอโทษที่ทำให้เธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอ เขาไม่เคยคิดที่จะอยู่กับเธอเลย ทำเอาเธอที่ได้ยินก็สับสน เสียใจจนพูดไม่ออก เธอแน่ใจว่าเขาชอบเธอ เขาต้องมีอะไรปิดบังเธออยู่แน่ๆ แต่เขากลับตะคอกใส่เธอไปว่าฉันไม่ได้ชอบเธอ พร้อมกับผลักเธอกระเด็นล้มลงไปซะงั้น แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งให้เธออยู่กับความไม่เข้าใจอยู่คนเดียว หลังจบการแสดงก็ถึงเวลาที่พระเอกต้องเดินทางไปรักษาตัว และเขาที่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกเมื่อไหร่ เขาจึงฝากให้เว่ยเฟิงช่วยดูแลนางเอกให้ดี และเขาก็เลือกที่จะพูดรุนแรงกับเธอ เพื่อให้เธอได้ตัดใจจากเขานั่นเอง โปรดติดตามคลิปต่อไปซึ่งเป็นตอนจบกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ